เวลาที่เราเริ่มต้นธุรกิจตัวคนเดียวเนี่ยเราก็ไม่รู้ข้อมูลใช่ไหมครับว่าแล้วธุรกิจที่เราจะทำเนี่ยมันมีข้อมูลการตลาดยังไงใครเป็นคู่แข่งบ้างราคาตั้งขายกันยังไงซึ่งตรงเนี้ย AI เนี่ยมาช่วยให้ข้อมูลกับเราได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ อันนี้ผมเพื่อไม่ให้เสียเวลาผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับ
ครับ
อย่างเช่นว่าตอนนี้ผมอยู่ในหน้า Google Bard ใช่ไหมครับ
ครับ
สมมติว่าพี่แก๊ปอยากจะเริ่มขายเอาง่ายๆเลยว่าอยากจะขายชานมไข่มุกในประเทศไทยเนี่ยและสิ่งที่เราอยากรู้ก็คือเราก็อยากรู้ว่าเอ๊ะเจ้าอื่นเขามี
ครับ
เหมือนมีข้อมูลอะไรบ้างอะครับ เราก็ แบบขอไปเลยครับ ขอข้อมูล
อืม
ชานม ในไทยก็ได้ครับ แต่ละยี่ห้อไปเลยแต่ละยี่ห้อนะครับ
ครับ อือฮึ
เดี๋ยวลองดูครับว่าเขาจะ generate ออกมาเป็นยังไงครับ ซึ่งปกติแล้วเราก็ต้องไปทำ research เนาะแต่ว่าอันนี้มันเป็นเครื่องมือ AI ตัวหนึ่งแล้วกันที่เขาก็จะไป search จากในเว็บมาใช่ไหมครับก็จะสังเกตว่าเขาจะแนะนำมา
อืม
1 2 3 4 อะไรเงี้ย ทีนี้
ครับ
ผมบอกว่า เอาเร็วๆนะผมก็อาจจะแบบได้ข้อมูลแล้วว่ามันมีร้านเด็ดๆอะไรบ้างเนาะ
อือฮึ
เสร็จแล้วผมอาจจะบอกว่าขอสรุป เป็นตาราง เพราะว่าการสรุปเป็นตารางเนี่ยเราอาจจะทำให้เราได้เห็นข้อมูลครับว่าเอ๊ะแต่ละเจ้าเนี่ยมัน
อือฮึ
มีชื่ออะไรมีชาอะไรบ้างอะไรเงี้ยเนี่ยครับ
อา
เนี่ยก็จะมีชาของแต่ละเจ้าอย่างเช่นโคโค่เฟรชอย่างเงี้ยครับชาตั้งก่อตั้งตั้งแต่ปีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
ชานมหลากหลายรสชาติอะไรเงี้ย
อือฮึ
แล้วเป็นชานมชีสอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็จะมีอันนี้ก็จะช่วยเราประหยัดเวลาเนาะคือ
ครับ
อันนี้ก็อาจจะออกมาสักประมาณ5ยี่ห้อนะครับแต่จริงๆอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้นะครับ
อือฮึ
ทีนี้เราอาจจะแบบขอราคาไหมครับเราอาจจะลองอยากรู้ว่าเอ๊ะ ราคา
อืม ครับ
เฉลี่ยเนี่ยเท่าไหร่
ครับอืมนะครับอันนี้เราใช้บาทนะเพราะว่ามันเป็นข้อมูลที่อัปเดต real time เผื่อเอาข้อมูลมาในการวิเคราะห์ว่าเราควรตั้งราคาขายเท่าไรอย่างเงี้ย
เนี่ยครับเห็นไหมครับพี่แก๊ปออกมาเลยครับเห็นไหมแบบเจ้าแรก
อาครับ
35-50 อีกเจ้าหนึ่ง 40-60 45-70 ซึ่งอย่างเงี้ยเราก็จะได้รู้ไงครับว่าเอ๊ะเจ้าอื่นเนี่ยเขาขายเท่าไหร่อะไรเงี้ยซึ่งเห็นไหมครับเขาสรุปมาด้วยนะว่าเฉลี่ยในไทยเนี่ยมันอยู่ที่
อือฮึ ครับ ครับ
40-50 บาทต่อแก้วอะไรเงี้ย
อืม
แต่สังเกตไหมครับพี่แก๊ปจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเป็นเจ้าดังๆอ่ะบางทีบางเจ้าเขาก็ขายแพงนะครับบางที 60 70หรือที่จริงถ้าเป็นแบรนด์ดังๆยิ่งใส่ท็อปปิ้งเยอะๆครับ
อืม ครับ ครับ
ราคามันก็อาจจะ up ขึ้นไปเป็นแบบ100-200อย่างเงี้ยครับ
ครับ
สมมุติว่าขอเฉพาะ เดี๋ยวผมขอลองดูข้อมูลเพิ่มเติมนะขอเฉพาะ ข้อมูล ของชาไทยเนาะ
อืม
ชานมไข่มุกแล้วกัน
ครับ
เพราะเมื่อกี้แต่ละชามันอาจจะมีหลายเจ้าใช่ไหมครับโอเค
อา ครับ
ทีนี้เผอิญว่าเราไม่ได้บอกว่าเราขอแต่ละยี่ห้อนะครับพอเราบอกว่าชานมไข่มุกคือมันก็แบบบอกว่าบอกข้อมูลเรามาว่า
อืม ให้ข้อมูล
<laughs> เป็นการให้ข้อมูลนะครับ
อา
เราอาจจะลองใหม่บอกว่าขอของแต่ละยี่ห้อเนาะของ แต่ละยี่ห้อ
ครับ อืม
เนี่ยครับเขาก็จะบอกมาเห็นไหมครับว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยมัน
อามา เอ๊ะ
มีชาอะไรใช่ไหมครับแต่ละเจ้าก็จะแบบมีรสชาติเป็นยังไงราคาเป็นยังไงเมนูของเขาที่นิยมเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ ครับ
ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะช่วยเราประหยัดเวลาในการทำการตลาดถูกไหมครับว่าเอ้ยปกติแล้วเราโอ้โฮ
Market Research
Market Research ใช่ไหมครับเพราะว่า Market Research เนี่ยบางทีเราต้องแบบโอ้โฮเราต้องไป search นะครับ10-20เว็บนะครับอันนี้อาจจะช่วยเราประหยัดเวลานะครับมากๆเลยครับพี่แก๊ป
อา นะครับแล้วก็เนี่ยใส่คำสั่ง prompt แบบ ห่างกันไม่กี่คำแต่คำตอบคนละเรื่องเลยอันนี้คือเหตุผลนะครับที่เราจะต้องมาเรียนเรื่องของการส่งคำสั่ง prompt หรือว่าเรื่องของการเป็น Prompt Engineering นั่นเอง
ครับผม ซึ่งจริงๆแล้วหลักการครับก็มันเป็นผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ต้องเรียนนะเพราะว่า
อืม
เหมือนกับว่าผมมองว่าเป็น3สิ่งแล้วกันนะเพราะก็คือว่า
อืม
อย่างแรกเราต้องรู้ก่อนว่าคุณลักษณะของแต่ละเครื่องมือครับ
ครับ
บางเครื่องมือครับมันข้อมูลจำกัดหมายถึงว่าฐานข้อมูลจำกัดนะครับอย่าง ChatGPT เนี่ยเดือน9
ครับ
2021ใช่ไหมครับแต่ถ้าอย่าง
อืม
Bard เนี่ยโอเคข้อมูลเป็น real time ใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าเราพยายามจะเอาข้อมูลอย่างเช่น ChatGPT ไปทำข้อมูล real time เนี่ยมันก็ไม่ตอบโจทย์ละอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม ครับ
งั้นการเรียนรู้เครื่องมือก็มีประโยชน์ อย่างที่2ก็คือการเรียนรู้เทคนิคในการทำ prompt engineering ก็คือเทคนิคในการสั่งคำสั่งนั่นแหละว่าเอ้ยมันมีรูปแบบการสั่งได้อย่างไรบ้างใช่ไหมครับสุดท้ายเราก็ต้องมาดูว่าเอ้ยมันมี use case อะไรบ้างที่ทำได้พอเราเจอ3อย่างนี้ครบครับก็จะทำให้เราเห็นภาพรวมแล้วก็คิดว่าเราน่าจะไปต่อยอดแล้วก็ทำเป็นเหมือนกับว่าไปช่วย support ธุรกิจหรือไปช่วยเสริมผลิตภัณฑ์ที่เราทำอยู่หรือว่าไปในจะเป็นอาจจะเป็นหน้าที่การงานที่เราทำอยู่อาจจะไปใช้เครื่องมือพวกนี้สนับสนุนได้ครับ
อืมครับ